Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท P&T Media เสนอ GPS เส้นทางโฟกัส GPS Cool.
พบกันก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับช่วงท่องเที่ยวในวันนี้เราพาไปรับลมหนาวบนดอยที่เชียงใหม่กันค่ะกับบรรยากาศของดอยอ่างขาง ดอยอ่างขางโครงการหลวงอันโด่งดังอย่างยิ่งโครงการหนึ่งของล้านนาในกลุ่มนักท่องเที่ยวเขตพื้นที่นี้ อยู่ด้านในโครงการพระราชดำริด้วย ดอกไม้งามกลีบสีขาวอมชมพูบอบบาง ล้อเล่นลมอยู่บนดอยแห่งนี้สูงจากระดับน้ำทะเลถิ่นกำเนิดคือบนเทือกเขาหิมาลัยอันไกลโพ้น ใครจะเชื่อว่าสามารถเติบโตเบ่งบานและอวดชมได้บนดอยไทย อากาศบนดอยอ่างขางหนาวเย็นตลอดปี โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม อากาศเย็นจนน้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็ง นักท่องเที่ยวจึงควรเตรียมเครื่องกันหนาวมาให้พร้อม เช่นหมวก ถุงมือ ถุงเท้า เสื้อกันหนาว ไม่รู้จะไปไหน ก็ลองแวะไปสัมผัสอากาศที่หนาว บนศูนย์เกษตรดอยอ่างขางกันนะคะ
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริด ที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า IMA จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda
1, 2, 3. 1, 2, 3.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster
Hyundai.
รถยนต์ฮุนไดครับต้องการ
เป็นส่วนหนึ่งในการทำเรื่องดีๆให้กับสังคมครับ
ให้ผู้ดื่มได้รับผิดชอบกับสังคมบ้าง
ที่สร้างจิตสำนึก
ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ
เพราะว่าไม่อยากเห็นเหยื่อที่เกิดจากคนเมาแล้วขับค่ะ
เราก็เคยเป็นผู้ที่เมาแล้วขับ
ถ้าคนเมา
ไม่เมาแล้วขับครับ
เพื่อสังคมและคนรอบข้าง
มันอยากถามคำว่าชีวิตคุณคุณไม่ห่วง
มาช่วยกันเถอะครับ
เมาอย่าขับเถอะครับ
คุณไม่รักชีวิตตัวเองเลยเหรอครับ
เมาไม่ขับคุณทำได้
Hyundai.
ผมจำวันแรกที่นี่ได้ดี ที่นี่เป็นเหมือนบ้าน โรงเรียน แล้วก็ป่าด้วย ผมมีเพื่อนเยอะ นี่ก็เพื่อนผม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดพลังงานความร้อนร่วม นี่คุณหุ่นยนต์ servo robot ส่วนนี่คุณเตาเผาอุณหภูมิสูง
ทุกสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง ทุกเทคโนโลยีที่พัฒนา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
หลายคนอยู่กับงานเดิมๆ แต่ผมทนความจำเจไม่ไหว ผมและ Ford Ranger ได้สร้างธุรกิจจากความฝันของผมเอง ผมธนากิจชินกิจการ เจ้าของโฮมสเตย์ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ จังหวัดน่าน คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับการนั่งฝัน หรือคุณจะออกไปตามหามัน วันนี้คุณเลือกอะไร Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค
ดึงดูดทุกสายตา นิสสันมาร์ชใหม่ พลิกดีไซน์ทั้งภายนอกภายใน เพิ่มฟังก์ชันใหม่ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ